สนับสนุนโดย Cooler Master ประเทศไทย
สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำตัวสินค้าใหม่ๆของทาง Cooler Master กับตัวเก้าอี้นะครับที่ผมกำลังนั่งใช้งานเล่นเกมอยู่เลยนี่แหละนะครับที่ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆคนไหนหากได้สัมผัสนะครับกับเจ้าตัวเก้าอี้ Synk X ของทาง Cooler Master ตัวนี้จะต้องมีความรู้สึกต่างๆออกมาอย่างเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นอึ้งทึ่งเสียวโอ้โหเรียกว่ามันมีครบครันอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เชื่อนะครับว่ามันจะเฮ้ยมันจะอะไรนักหนากับแค่เก้าอี้นะครับในการนั่งเล่นเกมนั่งทำงานนะครับหรือว่าจะเอาไว้ผ่อนคลายมันก็คือเก้าอี้นะครับแต่สำหรับทาง Cooler Master นะครับได้ต่อยอดและก็รังสรรค์ตัวผลงานที่ทำให้เก้าอี้ธรรมดาธรรมดานะครับให้มันกลายเป็นเก้าอี้ที่มันมีความพิเศษมากกว่าเก้าอี้ปกติทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากเพื่อนๆอยากจะรู้แล้วว่ามันดีมันเจ๋งยังไงกับเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้ก็เชิญรับชมพร้อมกันได้เลย
หากดูผิวเผินหรือตัวหน้าตาเก้าอี้ตัวนี้ก็คงจะบอกว่าก็เหมือนกับเก้าอี้ทำงานหรือเก้าอี้ gaming ทั่วๆไปหรือก็คงจะไม่ต่างกับเก้าอี้ gaming ของทาง Cooler Master ตัวรุ่นอื่นๆสักเท่าไหร่ทั้งในเรื่องของการปรับระดับของตัว armrest สูงต่ำที่พนักวางแขนบิดไปมาซ้ายขวาได้ทั้งสองข้างตัวเบาะหลังที่ปรับเอนได้ในระดับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาโดยสามารถเลือกระดับการเอนได้ละเอียดตามความต้องการด้วยการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ส่วนของตัวโช้คแก๊สปรับระดับสูงต่ำที่รับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุดถึง สามร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลกรัมและนี่ก็เป็นตัวสเปคพื้นฐานของเก้าอี้ Synk X ตัวนี้ที่ผมได้บรรยายออกมาจากคำพูดให้เพื่อนๆได้รับรู้กันได้แต่ตัวสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าหากเพื่อนๆเองได้ลองสัมผัสเหมือนเช่นผมด้วยมือสองมือนะครับกับเก้าอี้ตัวนี้แล้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวงานของตัวเบาะนั่งหรือตัวพนักพิงรวมไปถึงจุดวางแขนทั้งสองข้างที่รับรู้ได้ถึงตัวความปานีตและก็ความพรีเมียมของตัวสินค้าชิ้นนี้นะครับด้วยตัวเบาะทั้งตัวนั้นได้เพิ่มตัวตะข่ายจะได้ไม่ให้รู้สึกถึงความร้อนสะสมมากจนเกินไปและความนิ่มของตัวเบาะต้องบอกเลยว่านิ่มและรู้สึกกระชับโอบล้อมกับลำตัวเวลาที่เรานั่งได้เป็นอย่างดีตัวแกนฐานที่รับน้ำหนักก็เป็นเหล็กอย่างดีบวกกับแกนล้อห้าตำแหน่งทำให้การเคลื่อนไปมาหมุนได้รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างคล่องตัวแต่สิ่งที่ทาง Cooler Master ต้องการให้เก้าอี้ตัวนี้มีความพิเศษหรือยกระดับความล้ำหน้าของตัวเทคโนโลยีต่างๆมันจะเริ่มหลังจากนี้ นั่นก็คือเจ้าตัวชุดแผงควบคุมการทำงานด้านข้าง ที่มันจะ sync เชื่อมต่อเข้ากับตัวระบบเสียงจากแหล่งกำเนิดต่างๆ ที่เห็นแล้วจะต้องทึ่งกันเลยทีเดียว
เรามาดูตำแหน่งด้านข้างของตัวชุด control ของเก้าอี้ Synk X ตัวนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากตัวช่องเสียบอะแดปเตอร์นะครับของตัวการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวช่องเสียบสัญญาณสายสัญญาณเสียงต่างๆ ที่เป็นขนาด สามจุดห้า มม นะครับ ก็จะเสียบเข้าตัวช่อง AUX ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟน แล็ปท็อปแล็ปท็อปนะครับ หรือว่าจะเป็น พี ซี นะครับ หรือว่าแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ที่ใช้ตัวสายขนาดหัวแจ็คแบบ สามจุดห้า มม นะครับ ก็จะเสียบเข้าตัวนี้และตัวสัญญาณเสียงก็จะโดน sync เข้ากับตัวเก้าอี้ Synk X ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม pairing นะครับ ในการเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์ accessory อุปกรณ์เสริมตัวชุด Control นะครับ ซึ่งอันนี้เราเองไม่ได้มีอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้ามานะครับ ก็ตัดออก แล้วก็ตัวปุ่ม select นะครับ ในเรื่องของการเลือกโหมดของการเชื่อมต่อว่าเราจะเชื่อมต่อแบบชนิดมีสาย หรือว่าจะเชื่อมต่อแบบไร้สายก็คือตัวสัญญาณบลูทูธนั่นเองนะครับ ก็สามารถมาปรับเลือกได้ตรงส่วนนี้ แล้วก็ตัวแผงด้านบนนั้นก็จะเป็นตัวไฟ แอล อี ดี นะครับ แสดงสถานะของการชาร์จ แล้วก็ตัวระดับพลังงานของตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ว่ามีพลังงานเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวช่องเสียบตัว headphone นะครับ เมื่อสัญญาณเสียงโดน sync เข้ากับตัวเก้าอี้ Synk X ตัวนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ได้ยินตัวเสียงนะครับ ผ่านเจ้าตัว headphone นะครับ ก็จะเสียบเข้าตัวนี้นะครับ มันก็จะได้อรรถรสทุกอย่างครบครันทั้งด้านเสียงที่อยู่ในสองข้างใบหูของเรานะครับ แล้วก็การสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว ปุ่ม volume นะครับ ในการปรับความดังของตัวเสียงนะครับ ก็จะมีตัวลูกบิดนะครับ control อยู่ตรงส่วนนี้ แล้วก็ตัว master นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการปรับแรงสั่นสะเทือนนะครับ ว่าจะให้มันอยู่ในระดับสั่นเบาหรือว่าจะสั่นรุนแรงนะครับ ก็จะมีตำแหน่งของการสั่นอยู่ สอง จุดก็คือตรงพนักพิง แล้วก็ตรงบริเวณตรงเบาะนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ถึง หก รูปแบบนะครับ จะมีตำแหน่งไฟอยู่ตรงบริเวณ ด้านหลังของตัวเบาะนะครับ แล้วก็ตัวปุ่มสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงส่วนนี้จะเป็นการ์ดนะครับในการปิดในเรื่องของตัวช่องรับสัญญาณพวกสัญญาณบลูทงบลูทูธต่างๆนะครับ ก็จะปิดเอาไว้ตรงส่วนนี้ อันนี้แหละก็จะเป็นตัวแผง control ต่างๆ ของตัวเก้าอี้ Synk X ตัวนี้นะครับ
ในการเชื่อมต่อก็ทำได้ง่ายมากเพียงแค่เปิดสวิตช์แล้วก็เลือกตัวแหล่งกำเนิดสัญญาณเสียง จะรับแบบสัญญาณบลูทูธหรือตัวสายสัญญาณจากช่อง AUX หากเสียบตัวหูฟังก็จะมีตัวเสียงบรรยายบอกว่าผู้ใช้นั้นกำลังจะเลือกรับสัญญาณในช่องสัญญาณตัวใด
Transmitter mode. Auxiliary mode.
Bluetooth is waiting to pair. Bluetooth connected.
และหากใครที่ใช้เจ้าตัวคอมพิวเตอร์เป็นตัวศูนย์รวมความบันเทิงทุกอย่างแล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าเก้าอี้ตัวนี้จะทำให้คุณไม่อยากลุกออกจากที่นั่งเลย เพราะเมื่อมันเริ่มมีตัวสัญญาณเสียงเข้ามาในตัวเก้าอี้ตัวนี้เมื่อไหร่ ตัวเบาะหลังและตัวเบาะนั่งนั้นจะเริ่มปล่อยแรงสั่นสะเทือนออกมาไปตามจังหวะของรูปแบบเสียงที่มันมีการไล่ระดับอย่างชัดเจน เช่นการรับชมภาพยนตร์ ถ้าหากไม่ได้มีเก้าอี้ตัว Synk X ตัวนี้ก็คงจะรับรู้ได้เพียงแค่ตาและตัวระบบเสียง แต่เมื่อทำการเชื่อมต่อระบบเสียงเข้ากับตัวเก้าอี้ Synk X แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตัวฉากตูมตามหรือฉากไล่ล่านั้น มันจะทำให้มีมิติการชมภาพยนตร์มันขึ้นไปอีกขั้น ไม่เหมือนกับการนั่งชมภาพยนตร์ทั่วๆไปอย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ต้องตกตะลึงและทึ่งมากกว่านั้นก็คือการเชื่อมต่อเข้ากับการเล่นเกม ผมขอบอกเลยนะครับว่าตัวความมันนั้นยกระดับขึ้นมาทวีคูณนอกจากจะมีตัวจอย controller ที่จะมีตัวระบบสั่นแล้ว หากมันยังไม่หนำใจก็ต้องบอกเลยว่าการสั่นของเจ้าตัวเก้าอี้ตัวนี้รู้สึกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะในตัวฉากแอคชั่น อย่างเช่นตัวเกม Cyberpunk ที่มีการดวลกระสุนที่ปลิวว่อนแบบรับรู้ได้เลยนะครับ ถึงความพินาศสันตโล และหากเปลี่ยนรูปแบบของการโจมตีจากการใช้อาวุธปืนเป็นหมัด การสั่นก็เปลี่ยนรูปแบบไปเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแรงกระแทกออกมาจากทางด้านหลัง ที่มันมีความแตกต่างจากการใช้อาวุธปืนอย่างเด่นชัดในแง่เรื่องของตัวรูปแบบของการสั่น ดังนั้นสรุปได้เลยนะครับว่าเจ้าตัวเก้าอี้ Synk X ตัวนี้นะครับ ถ้าหากนำมาใช้ในการเล่นเกมหรือการชมภาพยนตร์ เพื่อนๆจะได้รับประสบการณ์ในรูปแบบของความบันเทิง ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นอย่างแน่นอน และหากเมื่อยล้าจากการเล่นเกมหรือว่าจากการทำงานบนตัวเก้าอี้ตัวนี้นะครับ เจ้าตัวพนักเบาะที่เก็บไว้อยู่ด้านล่าง ยังสามารถปรับยืดออกมาได้ถึงสองระดับนะครับ ก็จะช่วยให้การทำงานฟังก์ชันต่างๆของเก้าอี้ตัวนี้มีความสมบูรณ์แบบมากกว่าเก้าอี้ทั่วไปอย่างชัดเจนแล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่มันยังไม่หมดนะครับ ในแง่เรื่องของตัวความสวยงามแบบวิบวับกับตัวไฟ อาร์ จี บี เจ้าตัวบริเวณที่ด้านหลังของตัวเบาะพนักพิงนะครับ ก็จะสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของตัวสีสัน สวยงามกับตัวโลโก้ของ Cooler Master แบบใหญ่อย่างเต็มตา เป็นไงบ้างครับกับการรีวิวทดสอบใช้งานเก้าอี้ของทาง Cooler Master Synk X ตัวนี้นะครับ จะบอกว่ามันเป็นเก้าอี้สำหรับแนวสายสุขภาพหน่อยๆ เก้าอี้ออฟฟองออฟฟิศหรือว่าจะเป็นเก้าอี้สำหรับสายเกมมองเกมเมอร์มันก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวรูปลักษณ์การออกแบบดีไซน์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ผมกล้าบอกเลยว่ามันไปได้แทบจะทุกทางจริงๆเลยนะครับ และในเรื่องของตัวฟังก์ชันแบบนี้นะครับ ผมก็กล้าบอกอีกว่า
มันมีความพิเศษมากกว่าตัวเก้าอี้รุ่นอื่นๆ หรือว่าชนิดอื่นๆ อย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวข้อที่ผมประทับใจเนี่ยมันก็มีค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว accessory นะครับ อย่างเช่นไอ้เจ้าตัวหมอน support ตัวนี้แหละนะครับ มันออกแบบมาไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีความนิ่มพอพอตัวเลยนะครับมันก็ใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมาเป็นตัว support ตรงบริเวณคอนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวตรงบริเวณบั้นบั้นเอวนะครับ เพราะว่าผมมองว่าขนาดนี้มันกำลังดีนะครับ เพราะว่าบางทีโอ้โหให้มาแบบใหญ่มาก จนไปปิดบังหรือว่าไป กินพื้นที่ตรงส่วนอื่นนะครับก็เรียกว่ามีเท่าที่จะมีนะครับ เท่าที่จะใช้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวพนักแขนซ้ายขวาที่มันค่อนข้างจะมีการ support เนี่ยได้ค่อนข้างดีเลย เพราะมันค่อนข้างที่จะมีความนิ่มอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบสั่นหรือว่าตัวเสียงความถี่ต่ำๆที่มันออกมาพร้อมกับการที่เราเล่นตัวเกมนะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการชมภาพยนตร์ การฟังเพลงนะครับ ตรงนี้แหละบอกได้เลยว่ามันจะเปิดประสบการณ์ในการเล่นเกมหรือว่า entertainment ต่างๆของเพื่อนๆที่ใช้งานบนตัวจอคอมพิวเตอร์เนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า ปกติเราก็ตาดูหูฟัง แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะรับรู้ในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาได้นะครับ ในเรื่องของความสั่นสะเทือนในตรงส่วนนี้แหละที่มันจะช่วยเพิ่มประสบการณ์ในการเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้อย่างมีมิติที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับ ถ้าเพื่อนๆเบื่อๆนะครับ ไม่ได้มาเล่นบนคอมแล้ว จะมาใช้การเชื่อมต่อดูหนังฟังเพลง หรือว่าเล่นเกมบนตัวสมาร์ทโฟน มันก็ได้เช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อติล่ะมันมีไหมข้อดีมาเยอะแยะแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันมีนะครับ มันมีเช่นกันนะครับ ก็เป็นความรู้สึกของผมแล้วกันนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ ที่ผมเองค่อนข้างที่จะใช้การทำงานในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างที่จะนานใช่ไหมครับ อย่างน้อยก็ เจ็ดแปด ชั่วโมงแหละแต่ผมประเมินไว้สูงไปหน่อย เพราะว่าตัวนี้นะครับใช้งานแบบต่อเนื่องแบบไร้สายนะครับ การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนั้นอยู่ได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะต่ำกว่าสเปคที่ผมประเมินเอาไว้นะครับ แต่สำหรับคนอื่นมองว่าโอ้โห สี่ถึงห้า ชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ กับการใช้งานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวการปรับระดับสูงต่ำหรือว่าการเอนนะครับ ที่ไอ้เจ้าตัวก้าน control เนี่ยทั้งซ้ายและขวามันค่อนข้างที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ปรับยากนิดนึงนะครับ ผมเองเนี่ยบางทีต้องเนี่ยเอี้ยวไป นะครับคำหาหน่อยนะครับ เพราะมันไม่ได้มีขนาดที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวตำแหน่งของล้อนะครับ ที่มันมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าหากไปเปรียบเทียบกับขนาดของตัวล้อเก้าอี้ gaming ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมมองเอาไว้ในมุมมองของผมนะ ผมมองว่าตัวเก้าอี้ตัวนี้มันมีขนาดที่ค่อนข้างที่จะหนักมาก พอพอตัวอยู่นะ ก็เพราะน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบสามสิบกิโลนะ สามสิบกิโลเนี่ยถ้าหากมันมีการสไลด์ได้อย่างรวดเร็วนะครับ ผมอาจจะมองว่า มันอาจจะเป็นในเรื่องของตัว safety นั่นแหละ เพราะว่าถ้ามันสไลด์ได้เร็วๆ เพื่อนๆจะไปหยิบแก้วน้ำจะหยิบของนู่นนี่นะครับ สไลด์ปืดปาดเนี่ยเกิดมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ที่มันเป็นแบบมีสายอยู่นะครับ มันอาจจะทำให้การกระชากเนี่ยกับเจ้าตัวอุปกรณ์ต่างๆเหล่านั้นน่ะติดลงมาด้วยนะครับอ่าอันนี้ผมมองเอาไว้นะเขาก็เลยอาจจะออกแบบในเรื่องของตัวล้อเนี่ยไม่ให้มีขนาดที่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้การ control เนี่ยมันไม่แบบสวิตสวาร์มากจนเกินไปประมาณนั้นนะครับอ่าแล้วคราวนี้ก็มาถึง สุดท้ายก็คือในเรื่องของตัวราคานั่นแหละนะครับ ที่เพื่อนๆก็อยากจะรู้กันแล้วนะครับ ว่าราคามันค่อนข้างที่จะน้องๆ PlayStation ห้า Pro เลยนะครับ กับราคาปกติก็เกือบเกือบจะ สามหมื่น บาท แต่ในตอนนี้นะครับ ทาง Cooler Master ประเทศไทยจัดโปรโมชั่นแคมเปญอยู่นะครับ ลดราคาเหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน หน่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปกดสั่งซื้อนะครับ หรือว่าเข้าไปดูตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆ ได้ในตัว description ที่ผมแปะเอาไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือใครอยากจะสอบถามอะไรข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้าไปทางทางเจ้าหน้าที่ของทาง Cooler Master ประเทศไทยนะครับ ในทาง Facebook Facebook ได้เลยนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามตรงส่วนนั้นอยู่ หรือใครอยากจะแบบสายตรงมาถามหาผมเลย ก็สามารถเข้ามากริ้งกลางกันได้ในตัวคอมเมนต์คอมเมนต์นี้ หรือว่าจะหลังไมค์มากันก็ได้นะครับสำหรับในตัวคลิปนี้นะครับ ทางผมเองก็ต้องขอขอบคุณทาง Cooler Master ประเทศไทย และเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในตัวคลิปนี้กันไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ